ตื่นยามมื้อเช้ามามื้อนี้ปาดบ่เช้าดอกว่าเกือบแปดโมง <laughs> ก็บอกแล้วค่ะลงมาระยองน่ะตื่นสวยอีหลีเพราะว่าหยังติก็บ่มีลูกให้กวนเนาะว่าเห็นว่าบ่มีจังซี่ก็คิดฮอดเด้สูแบบว่าลงมาแค่หกเจ็ดมื้อจังซี่ก็คิดฮอดลูกอยู่บ้านคิดฮอดน้องมิวคิดฮอดดินแดนแล้วแม่อีกบ่กี่มื้อครับอีกบ่กี่มื้อแม่กับพ่อสิกลับไปหาแล้วเด้อพี่หมิวดินแดนมายามมื้อเช้ามาพ้อข้าวสารเหลือประมาณ
แต่ ตื่น
สองสาม เม็ดนี่แหละหญิงเอ้ยข้าวสารแล้วว่าเหลือขอนคอดอยู่ห้องก็สิมาทำการหุงค่ะก็สิล้างดีๆก่อนสลับเพราะว่าหยังตีข้าวสารอันนี้มันก็หก เจ็ด แปดเดือนแล้วเนาะมันอยู่ห้องน่ะแล้วเราก็จะไปหาเปิดหาไงตู้เย็นค่ะก็เหลืออาหารเหลือกับข้าวที่เหลือเมื่อวานที่เราไปกินกับน้องอัดกับพี่ยามันนั่นแหละเฮาก็สิเอามาทำการอุ่นเป็นกับข้าวกินในเช้ามื้อนี้ล่ะกินข้าวไปน้ำนั่งไลฟ์สดหาเงินไปน้ำนี่บอกแล้วค่ะทุกเวลาทุกที่ทุกสถานที่คือการหาเงินทุกที่คือการหาเงินของเราบอกเลยว่าอยู่ไสก็หาเงินได้ถ้าเฮาขยันถ้าเฮามีความพยายามพอเด้อหลังกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วแล้วแม่นบ่ก็สิมาหาเฮ็ดงานบ้านงานเรือนคือเก่าก็คือจังว่านั่นล่ะห้องหับของเฮาเฮาก็ยังแบบว่าคงอยู่ไว้แบบนี้แต่ว่าเราก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูเก็บกวาดเอาอีนี่คือปัดกวาดแล้วก็เก็บกวาดดูแต่ <laughs> ก็สร้างขี้ข้านนำไปแก้เฮาก็ยังสิใช้ชีวิตคือเก่าเวลากลับมาห้องเซาแม่นบ่มานั่งซักผ้าคือเก่ามานั่งซักส่งในขาดให้ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าลูกเพจ เอฟ ซี หลายคนก็ว่าเด้โอ้ยยายเราจะสนิทกันมากเกินไปแล้วนะเจ้ามาซักกางเกงในให้ค่อยเบิ่งมาติว่าแล้วก็สิมีนักวิเคราะห์นักช่างสังเกตผู้นึงเขาเจ้าก็คอมเมนต์มาวางไหนหูบ่ตอนอยู่ระยองก็บอกกลับบ้านไปชาร์จแบตพอตอนอยู่บ้านขอนแก่นก็กะบอกว่ากลับไประยองไปชาร์จแบตยังไงกันแน่มันบ่ยังไดดอกเอื้อยมันบ่ได้มีอีหยังซับซ้อนเลยอยู่หม่องใดก็ชาร์จแบตได้หมดล่ะค่ะแม่นสิอยู่เทิงดาวอังคารก็เป็นการชาร์จแบตสิบอกให้การที่เราได้ไปอยู่ในที่ที่ไหนตะกี้ฉันอยู่ระยองฉันเฮ็ดงานอยู่ระยองโดนโดนเที่ยได้กลับไปหาลูกได้กลับไปสูดอากาศอยู่บ้านก็เหมือนกันได้ไปชาร์จแบตแม่นบ่ไปเอาสูตรธรรมชงธรรมชาติจังเสียแล้วตอนนี้เราก็กลับบ้านไปอยู่ขอนแก่นแล้วกลับไปอยู่ขอนแก่นกลับไปเฮ็ดงานบ้านกลับไปเลี้ยงลูกก็อยู่บ้านก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการเฮ็ดงานเบิดนั่นน่ะแล้วบัดนี้โดนๆเที่ยเฮาก็ได้ลงมาระยองเฮาก็ได้มาปลดปล่อยได้มาหาหมู่โดนๆมาหากันเที่ยมันก็คือการมาชาร์จแบตค่ะได้ออกไปเล่นไปโฮกโฮโปปีกได้กินหลอกกินเหล้ากินน้ำเก๊กฮวยมันก็คือการชาร์จแบตเพียงแค่นี้เจ้าก็คิดบ่ได้ติเจ้าสิมางงนำข่อยเฮ็ดหยังภาษาเลียงแค่นี้เจ้าก็ยังมาคิดยากนำข่อยเจ้าก็ยังมางงนำข่อยแล้วชีวิตเจ้าสิไปสร้างชาติอีหยังได้ยาย <laughs> ก็บอกหลายเที่ยหลายอันหลายแนวแล้วว่าเบิ่งคลิปให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงบ่ต้องมาซีหลอกซีเรียสนำแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมในเมืองไทยข่าวสารบ้านเมืองนั่นโน่นนี่มันก็ซีเรียสพอแห้งแล้วเจ้าอย่ามาเบิ่งคลิปให้ข่อยให้มันซีเรียสเถาะเอาเป็นว่าเบิ่งช่องดุจจ๋าพาแซบเบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้อจ้าอย่าเบิ่งแบบว่าคิดยากนำบ่ต้องมาปวดหัวนำฉันดอก <laughs> แต่ดองคลิป เอฟ ซี ก็ปวดหัวนำฉันพอแห้งแล้วหลังจากเฮ็ดงานบอกงานบ้านแล้วแม่นบ่ก็สินั่งไลฟ์สดขายของต่อหลังจากนั้นก็สิมาออกมาส่งของให้ เอฟ ซี ค่ะก็สิเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการปั๊มนมนั่นล่ะก็ส่งให้น้องหลายคนที่ขอเขามาหญิงเอ้ยขอเขามาเป็นร้อยแต่ว่าฉันขอเลือกนะเลือกให้น้องคนที่แบบว่าเขาเจ้าบ่มีอีหลีบ่มีแล้วก็แบบว่าเป็นแม่ลูกอ่อนที่หนักมากจังซี่นะเฮาก็จังค่อยสิส่งให้จังซี่นะแล้ววางมาส่งแม่นบ่เขียนชื่อเขียนที่อยู่ เอฟ ซี ไอก่อนแก้วก่อนคำซุ่มไปเบิ่งแล้วนางวางได้ฮู้บ่โอ้ยคันกูเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์กูด่าเด้อคันสิตรงหนังสือมุนปานนี้ว่าซั่นว่า <laughs> เอ้ามันมุนหม่องใดเอาจักมุนบ่มุนแล้วนางวางสีนางด่าฉันว่าซั่นหญิงจังได๋ตัวหนังสือมาขี้ลายแท้เอาพะนะว่าเขียนตัวหนังสือก็อ่องยองเอ๊ะแงเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วหัวก็บ่มีโอ้เป็นไผอ่านก็อ่านยากเด้อฉันเลยว่านี่ตัวหนังสือคุณหมอมันเป็นสิล่ะมีการสวนฉันวางได้ฮู้บ่หมอหยังหมอตอนคุ้ยติบัดนะ จากนั้นก็สิพาอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมาย่างห้างค่ะมาหยังมาตีมาซื้อทรงเพิ่นอยากได้ทรงไหมเพราะว่าทรงตัวนี้เพิ่นซื้อประมาณ แปดเก้า ปีแล้วนะตัวที่ใส่ก่อนหน้าเนี่ยก็สิออกมาซื้อแบบว่าแบบเก่าสีเก่าได้ได้หญิงแต่ว่าเปลี่ยนไซส์ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันใหญ่ขึ้น <laughs> หลังจากนั้นก็สิกินไอติมผู้ละถ้วยแล้วเฮาก็สิมาร้านทองมาหยังว่าตีก็คือจังว่านั่นล่ะจี้ทองจี้พระของฉันแม่นบ่ดินแดนมันกัดจนแตกจนขาดหญิงแต่ว่ามันก็ใช้งานมาโดนแล้วว่าจี้อันนี้ แปดเก้า ปีแล้วเนาะเฮาก็เลยสิมาให้เขาเจ้าเลี่ยมให้ใหม่ค่ะแล้วอันจี้อันเก่ามันก็เป็นทองได้หญิงแต่ว่ามันบางคักบางแน่บางจนว่าขายต่อได้ประมาณเจ็ดร้อยนี่ล่ะ <laughs> นี่เสร็จแล้วค่ะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของเราได้เลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็ในราคาเท่าใดหูบ่ สี่พันเก้าร้อย จ้าระบางที่นางรอเนาะพ่อตาหอดยามจ่ายเงินสองผัวเมียเหลียวเบิ่งหน้ากันเลิกลักเลิกลักเริ่มนิ่งกันเลยบัดนี้เอาของผู้ใดกับผู้นั้นจ่ายตัวว่าซั่นอ้ายก่อนแก้วก่อนคำว่าเอา <laughs> เอาก็บ่แม่นหยังดอกก็ตอนมาเลี่ยมทองเลี่ยมกรอบพระแม่นบ่มันก็ท่มกับต้องจ่ายค่าประกันคันไอ้เฉาก๊วยคันรถเก๋งอยู่บ้านพร้อมจังซี่นะอ้ายก่อนแก้วก่อนคำแล้วก็เลยจ่ายค่าประกันฉันก็เลยเป็นคนจ่ายค่าจี้นี่ล่ะ